มาตอบคอมเมนต์น้องคนนี้กันนะคะ กรีดพี่สาส้มๆอยากได้สีเขียวเหลืองแดงพี่สาทำให้หน่อยนะ ได้เลยจ้าพี่สาจัดให้ขั้นตอนแรกก็จุดไฟตั้งเตาใส่ช้อนมาเลือกกันเอาสีเขียว สีเหลืองโอ้ยสีเหลือง และสีแดง เฮ้ รอสักพักให้เขาละลายให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ สักครู่ แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วเอาไปเทได้เลย อุ๊ยสีสวยมาก เอาละเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้ลายอะไรในการตราประทับวันนี้เป็นลายดอกไม้นะจ๊ะเป็นตราประทับแบบเล็กจ้า พี่ว่ามันอาจจะใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวเราไปดูกัน สวยมากเลย น้องๆคนไหนสนใจอยากได้สีอะไรสามารถคอมเมนต์บอกพี่สาได้นะคอลเลคชันที่3จ้า